หลังตรงนั้นต้นไม้ใช่ไหมทุกคน ผมยังไม่เข้าไปนะ ผมจะขอซูมดู เดี๋ยวผมก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ
เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย สาวกะเหรี่ยงอยู่ไหน
เฮ้ย ปล่อยกู
อยู่นิ่งๆ ถ้ามึงไม่อยากเสียชีวิต
ปล่อยกู กูไม่รู้เรื่องอะไร กูไม่ได้เอาสร้อยอันนั้นไป สร้อยนั้นอยู่กับมัน
กูให้โอกาสมึงพูดความจริงนะ
ครอบครองได้
มึงก็อย่าไปคิดที่จะครอบครองนะ ถ้ามึงเจอมันหรือมันมาขายให้มึงเนี่ย มึงก็มาบอกกูได้ กูจะให้รางวัลมึง
กูช่วยมึง มึงจะให้อะไรกู
ให้ของที่ตอบแทนมึงอะ สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านกันเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ เมื่อวานเนี่ยที่ผมไปตามหาตัวสาวกะเหรี่ยงนั้น ซึ่งเอาสร้อยของท่านผู้นำเมืองลับแลไปเนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอตัวเลยนะ เพราะว่าผมก็ตามหามาทั้งคืนละ เมื่อคืนเนี่ยผมก็นอนที่ป่านะทุกคน เพราะว่าเสบียงอะไรผมเนี่ยเตรียมมาเรียบร้อยนะ ก็วันนี้ผมจะเริ่มทำการหาอีกวันนะ เพราะว่าวันก่อนนู่นน่ะที่ผมมาเจอมันกำลังจะขายหรือมันจะให้กับชายปริศนาคนหนึ่งอะที่ลักษณะคล้ายๆกับคนในเมืองลับแลมากเลยนะทุกคน มานั่งเหมือนเจรจาคุยตกลงค่าอะไรกันสักอย่างนะทุกคน พอผมเจอปุ๊บผมจะเข้าไปเนี่ยเหมือนมันรู้ตัวนะ หญิงสาวกะเหรี่ยงคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลย ผมก็พยายามตามหานะ ผมก็หาไม่เจอเลย ก็วันนี้ผมจะลองเข้าไปหาดูอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่ผมเห็นมันวิ่งหนีผมนะ ก็ก่อนจะรับชมผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเริ่มเดินทางกัน เพราะว่าผมอยากจะบอกอีกอย่างนะ เมื่อคืนน่ะผมก็นอนพักตรงจุดนี้เลยนะ เห็นที่โล่งๆตรงนี้ไหมทุกคนเนี่ยผมนอนตรงนี้นะ ไปทุกคนเดินทางกัน ไปทุกคนก็ตอนนี้ทำการเดินออกมาจากจุดตรงนั้นได้พักใหญ่แล้วนะ ก็คงจะเดินเข้าป่าแบบนี้ไปนะ เพราะผมคิดว่าวันเนี้ยก็ขอให้ผมได้เจอกับสิ่งที่ผมตามด้วยเถอะนะ เพราะว่า ผมเนี่ย เริ่มจะเหนื่อยขึ้นทุกวันเลยนะทุกคนที่ทำแบบนี้ ผมก็อยากจะให้เรื่องมันเนี่ยจบๆไปไวๆจะได้ ไม่ต้อง มาทำแบบนี้นะทุกคน ก็ตอนนี้ ท่านผู้นำเมืองลับแลคนอดีตเนี่ย ก็ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เขาก็ ไม่ใช่ว่าจะ สั่งอย่างเดียว เขาดีกว่าท่านผู้นำ เมืองลับแลคนปัจจุบันนี้คือ เขาเนี่ยก็พยายาม ทำเหมือนกับที่เขาสั่งผมเลยนะ เขาทำผมก็ทำ แต่ ผู้นำคนเก่าเนี่ย เขาใช้เราอย่างเดียวเขาไม่ทำเลยนะ เขากะใช้อย่างเดียวเลย ก็ตอนนี้ก็เสียงน้ำน่าจะมาจาก ฝั่งข้างล่าง นู่นนะทุกคน เพราะว่า น้ำค่อนข้างที่จะเสียงดังผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนู่นนะ เพราะตอนที่ผมเดินเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยนะ เป็นร่องป่าอย่างเดียว ตกใจหมดเลย ขวัญเอ้ยขวัญมา ทุกคนผมอาจจะ หยุดพูดเป็นบางช่วงนะ เพราะว่าอาจจะเหนื่อยนะทุกคนก็คงจะเข้าใจผมนะครับ ผมก็ เตรียมพวกเสบียงมาเนี่ยก็พอที่จะ ถึง คืนนี้คืนหนึ่งนะทุกคนถ้าผม ยังไม่เจอตัว ถ้าผมเจอ ผมก็จะ จัดการเอาของคืนนะทุกคน ไปทุกคน ก็พยายามหาดูเห็ดด้วยนะทุกคน เห็ดเนี่ยชอบขึ้นที่ไกลๆ แบบที่ไม่มีใครชอบเข้ามานะ ก็พยายามหาดูรอบๆตลอดนะ วังเวงนะทุกคน เงียบสงบเลย เสียงแค่ลมที่มันพัดตามต้นไม้เนี่ย เสียงอะไรทุกคน ขยับเลยนะ พูดถึงลมปุ๊บมันก็ ลมก็มาเลยนะ ถ้าผมเจอหญิงสาวกะเหรี่ยงคนนั้น ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะ ผมก็จะขอแบบขอคืน เพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเขานะ นี่ผมก็อยู่ดงกอไผ่ต่อแล้วนะทุกคน ทางมันชันๆนะทุกคนผมต้องพยายามเดินหา เกาะพวก ต้นไผ่ไว้ด้วยนะบางทีเนี่ย มันชันแล้วบวกกับ ใบไม้ที่แห้งๆเนี่ยมันเดินลำบากนะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอหาที่นั่งพักก่อนนะตอนนี้ ไปทุกคน ทุกคนครับตอนเนี้ยผม ทำการนั่งพักอยู่ตรงจุดบริเวณนี้เพราะว่า ผมทำการก่อไฟแล้วนะเพื่อที่ ไล่พวกแมลงนะ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมไม่ได้จุดใหญ่โตอะไรนะผมแค่จุดให้มัน พอที่จะไล่พวกยุงพวกแมลงไม่ให้เข้ามาตอมผมได้นะทุกคนไปแต่ผมขอตั้งกล้องมุมนอกแล้วก็จะ ทำการนั่งพัก เพราะว่า ผมเนี่ยเพิ่งจะก่อไฟเสร็จนะ ผมหาที่พักก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอยู่กว่าจะเจอนะไป มาทุกคนก็เดี๋ยวเรา ต้อง ไว้อันนี้ด้วยนะทุกคนผมทำแนวกันไฟไว้อยู่นะเพื่อที่จะไม่ให้ไฟเนี่ย ลามไปด้วยทุกคนเพราะว่า เราต้อง ดูแล พวก สิ่งพวกนี้ด้วยพวกสัตว์ป่าเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ทำแนวไว้แบบเนี้ยเพื่อไฟมันผมออกไปเนี่ยไฟมันดับไม่สนิทนะ มันอาจจะลามไปทั่วทั้งป่าเนี่ยอาจส่งผลไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม อาจส่งผลไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้ก่อให้มันแบบใหญ่โตอะไรนะทุกคน ผมเอาแค่พวกใบไผ่ที่มันแห้งๆกับฟืนสัก อันสองอันทำให้มันเกิดควันที่ไล่พวกยุงพวกแมลงไปนะทุกคน น้อยมากไม้เนี่ยผมดูแล้วผมหักมาแค่อันเดียวนะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นใบไผ่เอา เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักตรงนี้สักครู่นึงก่อน แล้วก็จะเดินทางต่อ เดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นน่ะ เพราะเส้นทางที่ผมเดินตามหญิงสาวกะเหรี่ยงนั้นเมื่อวานกับไอ้ชายคนนั้นนะทุกคนเนี่ยมันเดินมันวิ่งไปฝั่งเนี้ยกันโคตรไวเลย ผมว่าควรต้องมีอะไรสักอย่าง ถึงคุยกันแบบไม่ลงตัวนะ ก็เลยคุยกันนาน เลยผมมาเจอ ทีนี้มันก็เลยแตกตื่นหนีกันไปเลย แต่มันหนีไปทางเดียวกันนะทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักนี้อีกสักครู่หนึ่งก็จะขอเดินทาง ต่อนะทุกคน อากาศก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจนะทุกคนวันนี้ อากาศไม่ร้อนเลย เสียงสัตว์เสียงชะนีเสียงสัตว์ป่านะทุกคน ก็ต้องขออภัย ในบางทีที่มันมีควันไปนะทุกคนมันอาจจะมองผมไม่เห็นเท่าไหร่แต่อันนี้ก็มันเป็น สิ่งที่ดีมันส่งผลให้ผมไม่ต้องโดนพวก ยุงพวกแมลงนะ ผมก็คอยเกลี่ยเกลี่ยนะ ให้มันไหม้ให้หมดแล้วเราก็ จะให้มันมีควันขึ้นมานะทุกคนเพื่อที่จะ ไล่ยุงไล่แมลง เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงมาจากอะไรวะข้างหน้านู่นหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย เสียงวิ่งแล้วทุกคน รอบๆผมตลอดเลย เนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบ ออกจากตรงนี้ก่อนแล้วดับไฟก่อนนะ เหมือนผมเนี่ย จะได้ยินเสียงมาจากข้างหน้านะ ไปทุกคน รีบดับไฟก่อนนะไป มาทุกคน ผมก็ออกมาจากจุดตรงนั้นเนี่ย ได้มาพักใหญ่แล้วนะ ก็ตอนนี้อ่ะก็ยังอยู่ในดงไผ่อยู่นะ แต่ จุดที่ผมออกมาเนี่ย ก็ ออกมาไกลละ ผมก็ทำการดับไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนออกมา เพื่อที่จะไม่ให้มันลามไปตรงจุดอื่นนะ เพื่อความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมด้วยทุกคน เสียงไม้ไผ่ข้างหน้านู่น สักครู่นะ เสียงมัน เหมือนลมมันพัดอยู่ตลอดเวลานะ กูนะทุกคน เจออะไรแปลกๆไป ใครไม่รู้นะมายืนอยู่ตรง หลังตรงนั้นต้นไม้เจอไหมทุกคน ผมยังไม่เข้าไปนะ จะขอซูมดู คนเดียวกับคนที่เมื่อวานเลยนะทุกคน มันยังไม่รู้ตัวนะว่าผม มาแอบมองมันอยู่นี่ทุกคน เดี๋ยวผมก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ มันกำลัง อะไรสักอย่างนะทุกคน เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องแล้วเข้าไปลัดมันดีกว่านะ ไปถามหาความจริงว่าสาวกะเหรี่ยงนั้นเอาของมาอะไรมาให้มันนะ มันยังไม่รู้ตัวนะทุกคน ตั้งกล้องตรงนี้นะทุกคน เข้าไปจัดการนะเข้าไปถามมันว่าสาวกะเหรี่ยงเอาอะไรมาให้มันนะทุกคน ถ้ามันได้รับของหรือยัง ผมจะพยายามย่องไปนะทุกคน
ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้วะ เฮ้ย ไปเลย มันเราต่อเฮ้ย วะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงใครวะ
เฮ้ยสาวกะเหรี่ยงอยู่ไหน
เฮ้ย ปล่อยกู
อยู่ในนี้ห้องไม่อยากเสียชีวิต
มึงปล่อยกู
สาวกะเหรี่ยงอะไรมาให้มึง
มึงพูดถึงอะไรกูไม่รู้เรื่อง
เมื่อวานไงที่กูเจอมึงกับสาวกะเหรี่ยงคนนั้นน่ะ
ปล่อยกู
ไม่ไป มาเอาของอะไรมาให้มึง
กูไม่รู้เรื่อง
แล้วมึงคุยอะไรกับมันเมื่อวานน่ะมันมาคุยอะไรกับมึง
มึงใครวะ
คนเมื่อวานไงที่กูจะมาเอาของจากพวกมึงไง อยู่นิ่งๆถ้ามึงอยากมีชีวิตอยู่ต่อมึงบอกความจริงกูมาแล้วกูจะไว้ชีวิตมึง
กูไม่รู้เรื่องอะไร เป็นใครกูไม่รู้อยู่มันเจอกูมันก็เอาของมาให้กูมันบอกจะขายให้กูไง
แล้วมันอยู่ไหนตอนนี้
กูไม่รู้ไปทางไหนต่างคนต่างแยกย้ายแล้วมันก็หนีไปกับผัวมันคน ไม่รู้เป็นใคร
ทุกคนได้ยินไหมที่มันบอกว่าหนีไปกับผัวมันอีกคนหนึ่ง
กูบอกความจริงกูไม่รู้จริง กูเป็นคนเร่ร่อนทั่วไปอะ
แต่ทุกคนไอ้ชายผู้เนี้ยมีลักษณะคล้ายๆกับ คนลับแลเลยนะ
มึง รู้ได้ไง
รู้แล้วกัน
ปล่อยกู กูไม่รู้เรื่องอะไรกูไม่เอาสร้อยอันนั้นไป สร้อยนั้นอยู่กับมัน
ให้โอกาสมึงพูดความจริงนะ ถ้ามึงบอกความจริงกูจะไว้ชีวิตมึง
มันบอกว่า สร้อยนี้ เป็นสร้อยของผู้นำเมืองลับแล ที่ทำใครที่ครอบครองจะเป็นใหญ่เป็นโต
มันบอกมึงแบบนี้เหรอ
ใช่
คนเสากะเหรี่ยงนี้มันร้ายกาจมากเลยนะทุกคนหลอกล่อคนอื่นนะ แล้วมึงไม่ได้ทำอะไร ที่มันรุนแรงเกินใช่ป่ะมึงอ่ะ มึงเป็นคนเร่ร่อนใช่ไหม
พูดถึงอะไรกูไม่รู้ กูอยู่ของกูมันมาเจอกูมาของมาขายกู ยังไม่ทันได้เจรจามันก็มาเจอกูก่อนไง
จะให้โอกาสมึงปรับตัวกลับใจนะให้มึงเลิกทำรับซื้อของกับคนแปลกหน้า แล้วกูจะไว้ชีวิตมึง วันนี้กูให้โอกาสมึงนะถ้ากูเจอมึงอีกรอบหนึ่ง ถ้ามึงยังทำตัวแบบนี้กูไม่ไว้ชีวิตมึงแน่
ปล่อยกู เฮ้ย มันบอกว่า
อะไร
สร้อยนั่น เป็นสร้อย ที่ไม่มีใครมาครอบครองง่ายๆ ครอบครองได้
มึงก็อย่าไปคิดที่จะครอบครองนะ ถ้ามึงเจอมันหรือมันมาขายให้มึงเนี่ยมึงก็มาบอกกูได้ กูจะให้รางวัลมึง
กูช่วยมึง มึงจะให้อะไรกู
ให้ของที่ตอบแทนมึงอะ
อยากได้ทอง
อยากได้ทองเดี๋ยวกูหามาให้ถ้ามึง เจอสร้อยแล้วมึงเอามาให้กูได้กูจะให้สิ่งตอบแทนกับมึง
ได้ กูจะบอกมึง
ไปทุกคนก็ มันบอกว่ามันแยกย้ายกับ หญิงสาวกะเหรี่ยงนั้นไปคนละทางกันนะ ไอ้หญิงสาวกะเหรี่ยงนั้นไปกับผัวมันนะทุกคนเอาพูดตรงๆแบบนี้เลย ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบเดินทางต่อดีกว่า เพราะว่า มันบอกว่าไอ้ชายนะมันบอกให้ผม เดินไปข้างหน้านะเพราะว่าแยกกันตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันก็หายไปกับผัวมันเลยนะทุกคนไป ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวปิดคลิปและเดินทางไปหา ไอ้ หญิงสาวกะเหรี่ยงนั้นก่อนนะทุกคนไป